ก๋วยเตี๋ยว
ครับผม
โอ้มันคือสิเผ็ดแท้บัดนี้
<laughs> ที่เก็บมาใหม่ๆพอนี่ครับให้ค่ะ เอาเส้นเล็กนะครับผมเอาพิเศษเลยครับ
จ้า เส้นเล็กพิเศษ
เอาเข้มข้นเข้มข้นที่สุดนะครับผม
จ้า
ใส่แบบเข้มข้น แล้วมาเบิ่งพริกแม่ค้าขายอยู่นี่ครับผมโอ้ ใหญ่มากเลย ได้จังซี่คือสุดยอดครับนี่ บ่รู้ว่าเพิ่นมีพริกสิมาซื้อพริกอยู่นี่แหละให้เพิ่นจี้ให้พร้อมมันสุดยอดครับ ใหญ่ๆเลย ถุงจักบาทครับผมพริกนี่
20 บาท
ถุง20 บาทโอ้ได้หลายอยู่ครับผม เฮ็ดกินประมาณ2 มื้อ มาชมมีแตงโมครับผม ขามหวาน ข้าวน้ำหอมแบบนี้ก็มีครับผม จักบาทครับ2หน่วยพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอม2 หน่วย40 บาท
40 บาทนะครับถึงหน่วยละ20คุ้มค่าครับบอกเลยโอ้หน่วยใหญ่ดีมากเลยนี่ แล้วก็เบเกอรี่เพียบเลย ข้างเป็นร้านตัดผมนะครับผมผมเคยมาตัดแล้ว ฝีมือคือกันครับผม มาชมของโปรดครับผมโอ้ข้าวปุ้น สุดเลยนี่ครับพวกอาหารแบบนี้ครับผมชอบมากเลย พวกของตลาดไข่พะโล้จักบาทครับนี่10 บาทครับผมโอ้พอดีซื้อกินได้นี่ครับนี่ ถ้าเฮ็ดเองนี่สู้สิได้จั่งซี้เดะครับผม เดี๋ยวสิ ซื้อไปกินเลยครับผมเหมาเลยไข่พะโล้ ได้2หน่วยแล้วก็หมู2ชิ้น คิดฮอดตำป่าครับซุมนี้ โอ้หนังดีเลยครับ ส้มปลา อันนี้ส้มงัว โอ้นี่แหม จักบาทครับหนังอัน
หน่วย10 บาท
10 บาทคือกันบ่ครับนี่ เอาเลยนี่ มาเฮ็ดเมนูแซ่บๆครับชอบหนังงัว ต้มให้พร้อมเฮ็ดสะอาดให้พร้อมจั่งซี้โอ้ย สุดยอด แห้งเนื้อแห้งของโปรดคือกันครับไส้กรอก โอ้นี่แฮ่งเด็ดเลย หมูปิ้งแบบเป็นแผ่นจั่งซี้แซ่บครับนี่ กับซี้นแห้ง ปานปิ้งเอี่ยนเลยใส่ขดจั่งซี้ เด็ดเลยบรรยากาศร้านพี่เพิ่นครับดีมาก ของครบ นี่ครับบรรยากาศร้าน นี่ก็ไปสามชัยนี่เข้าไป อำเภอสมเด็จกาฬสินธุ์ผม ขายถ้วยปกติจักบาทครับ
20 30แล้วแต่
อืม เริ่มจาก20 บาทบ่ครับ
จ้า
ใครมากินเขาจะได้รู้เริ่มจาก20 บาท30 บาท
จ้ามาม่า30
อืม ถูกความครับผมสุดยอดเลย มาจากจังหวัดใดครับที่แรก
โอ้เจ้าไปเฮ็ดงานเขามาจากทางพุ้นล่ะพังงาพังงา
พังงาครับเนาะส่วนทางพังงาครับผม ทีเด็ด
คนนะ
เอาคนๆครับผม นะครับเอาเลยครับผม เอ้ย พอแล้วครับน้ำ
เอาหัวไชเท้าบ่
เอาครับ น้ำพอเลย
น้ำลาดบ่
ครับ โอ้สุดยอดครับ นี่ทีเด็ดโอ้ของครับเลยนี่ พริกไทยสุดท้ายเบิ่งเครื่องแม่ค้าจัดมาให้พริกไทยนี่ก็โอ้โฮใส่อย่างมักเลย กระเทียมเจียวนี่ก็เต็มที่ นี่ครับน้ำดำเข้มข้นแบบสะใจ อื้อฮือแซ่บจริงครับผม สุดยอดเลย ปรุงตามใจชอบครับทีนี้
อะไรอะไรอะไร ไหน
ยีบลงไป อื้อ ต้องเข้มข้นสะใจครับผม อืม เด็กนุ่มๆ นี่ครับผม พริกจีข่าจีให้ใหม่ๆเลย
เอาไปรับจ้างเถอะ แม่เก่ง
สวัสดีครับผม ก่อนอื่นต้องขอบคุณผู้สนับสนุนครับผม ยิงปลา 999 เว็บตรงมั่นคงเชื่อถือได้ รวมเกมสล็อตยิงปลายอดนิยมทุกค่ายในเว็บเดียว สมาชิกใหม่ฝากครั้งแรกแจกฟรีสูงสุด 666 บาท แอดไลน์ @yingpla
โอ้ยเบิ่งแม่หาวน่ะ
รับรองเผ็ดบ่แพ้พริกอยู่ร้านค้าเลยครับผม จะเก็บลงผิดด้านในที่แรก
โอ้ลาบุญ เมื่อเช้านี่ก็กินไก่นี่ละ
อยากบอกเลยร้านนี้ครับผม
มือใส่ก็
แซ่บมาก แม่ค้ามันเข้าใจแบบ ลูกค้าเลยว่ามักจั่งใดมันจัดให้แบบ รับรองประทับใจ สูตร จุ่มๆน้ำสักหน่อย เส้นมันเกาะกัน แน่นมากเลยนี่ เปรี้ยวหวาน สะใจ ต้องรสแบบนี้ครับผม เป็นแนะนำคนกันมาแบบ คักๆเลยครับผม
เท่ากันดีเลย
เลยได้ว่า
ก๋วยเตี๋ยวกับไอติมสี่อัน
14 อัน 60 บาท หมูสี่อันหรอก
ครับผมทั้งหมด
น้ำดำๆมันผลสิต้อง เส้นเล็กครับผม อร่อยอย่างมากมายมหาศาล แซ่บมาก แถวบนหมดไปแล้ว เผ็ดแรงเลยหน่วยไง
ใส่ตัวให้แม่จะฟัง ใส่ตัวกับฝาเด้อ ใส่ตัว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  สารปั่นเออมึงมันเอาใส่บาตร มันมีอะไรเป็นก้อน
ตอบคำใดเลย เผ็ด
เจ้าเส้นนี่ละ เส้นมี มีแห้งบ่ มีแห้งด้วยนะ
ของเจ้าก็เส้นนี้บอก
นี่เส้นก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
โอ้ ก็ต้องมีจิ้มปีครับผมเพราะว่าเข้มข้น รุนแรงอยู่แล้ว โอ้โห คอนก่อนแห่งมีแต่ถั่วกระเทียมเจียวด้วยเนี่ย สุด หนาวหนาวในซวงเลย แต่ว่าแซ่บมากเลย อยากถึงรสเปรี้ยวหวานแบบสะใจต้อง
เขากินไปบอก
น้ำส้มนี่สองช้อนเต็มๆเลยครับช้อนใหญ่ๆจริง
น้องก็จะเยอะ
แซ่บมาก จะเท่าแบบยังบ่เปื่อยมากหัวไชเท้าแบบบ่เปื่อยมากมันสิแบบ มีรสดีอยู่ครับผม มันจะมีรสชาติหลายกว่าแบบเปื่อยๆยังหอมๆอยู่ ข้นมากผมบอกเลย สุดยอดเลย เกลี้ยง อร่อยอย่างมากมายมหาศาลมาบอกเลย เด็ด มันจัดไปนะครับผม